ดักปูเปรี้ยว นี่วิธีการดักปูเปรี้ยว
ไปว่ากับดัก
กับดักเนี่ยกับดักปูเปรี้ยว
อืม
อันนี้ตั้มจากกองนมกับ เนี่ยได้ปูอ่ะ
อ๋อ อ๋อต้องใส่เยื่อไปในกล่องนี้ใช่ไหม
นี่จะเยื่อไปเหมือนนี้ครับเยื่อเกี๊ยว
เราไม่ได้ตัวตัวไหนว่าอะไรที่เราจะได้ว่าบัตร
เยื่อเกี๊ยวนี่
อืม
ตั้งพอปูมันก้าวกินนี่ก็ดึงอันนี้
อืม
นั่นเลยเรามาตั้งกินนี่
อุปกรณ์ดัก ปูเปรี้ยวปูเปรี้ยวพี่พี่
เดียว
เอาตัวนี้รุดปีปนเนอะ
เปรี้ยวพี่ อ๋อเอานี่เก็บปัว
มัน ดีนี่ตัวนี้ตาตั้ม
จะชาจะชา อ๋อ อืม
ได้ไงวันนึง ได้ได้ของเดี๋ยวตัวนี้ตาตั้ม
โอ้นี่เต็มกองเลย ปู ปูสแม่
นี่ตัวเต้ากันนี่